สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati Dotcom สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับ ต้องไปที่ช่อง Sugati Dotcom เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอกล่าวคำว่า Merry Christmas and Happy New Year นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงปีใหม่แล้วนะครับ วันนี้ผมได้นำเทคนิคดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ นั่นก็คือเทคนิคจระเข้อ้าปากและเทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้า นะครับ มาพร้อมกับ ตัวชี้วัดที่สามารถ นะครับบ่งบอกเทรนด์ บ่งบอกแนวต้านแนวรับและ จุดเข้าออเดอร์ได้อย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะ trade คู่สกุลเงินนะครับ คู่สกุลเงิน เรามาดูกันเลือกดูนะครับ เอ ยู นะครับ เรามา trade คู่สกุลเงิน เอ ยู นะครับ ดูกันเลย วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เวลาขณะนี้ก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ เรามาวิเคราะห์กัน เริ่มกันเลยนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับก็ ยังหาจุดเข้าออเดอร์ไม่ได้ บางคนบางท่านก็ยังไม่รู้จักเทรนนะครับ เรามาดูกันครับ พฤติกรรมส่วนใหญ่นะครับ ขึ้นยาวลงยาว ดังนั้นเรารู้พฤติกรรมมันแล้วนะครับ เราก็หาจังหวะนะครับท่านนะ ตอนนี้มันอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ช่วงขาลง นะครับ และอีกไม่นานมันบ่งบอกว่ามันจะขึ้นนะครับ แต่รอบนี้จะลงเป็นอาจจะลงเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปแตะนะครับ หรือใกล้ๆกับเส้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ order sell ได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็เราต้องตัดสินใจเสี่ยงนะครับ เกิดมาเสี่ยงก็ต้องยอมรับความเสี่ยง ต้องเข้าใจสรรพสิ่งในโลกนี้นะครับ เป็นของไม่เที่ยง เป็นอนิจจัง นะ เป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ แล้วก็ยิงออเดอร์ไปได้อย่างง่ายดายอย่างนี้นะครับ นะ รอบนี้นะครับ อาจจะลงเป็นรอบสุดท้ายแล้วมันจะพุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับ เพราะว่าโมเมนตัม เอ็ม เอ ซี ดี มันขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ แล้วมันไม่ลงเสมอ ก่อนหน้านี้นะครับที่มันลงมานะครับ แนวรับนะ จากแนวรับ นะ ก็จะขึ้นมาเป็นเป็นแนวต้าน จากแนวต้าน นะก็สามารถที่จะถ้ามัน สร้าง นิวไฮใหม่มันก็สามารถที่จะเป็นแนวรับได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้น ก็ต้องลองดูครับรอบนี้ครับมาดูกันครับ ลักษณะแบบนี้นะครับมัน บ่งบอกว่าอีกไม่นานมันจะขึ้นนะครับมันดึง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 นะครับดังนั้น รอบต่อไปเราไม่ต้องรอช้าครับนะเราก็เตรียมนะครับเตรียม เพราะว่า มันจะถึงเวลามันขึ้นแล้วนะครับอ่าลงมาเออนิดนะครับดังนั้นเรามาดูกันได้ไหม เออโอเคนะครับรอบที่แล้วเราได้ครับต่อไปครับเราไม่ต้องรอช้าเลยครับเพราะว่า สัญลักษณ์ พาราโบลิกซ่าปรากฏใต้ท้องเครื่องบินนะครับมันโอกาสที่มันจะกระชากขึ้นมีสูงทีเดียวนะครับคอยดูนะครับ มาดูกันเลยจับตาดูให้ดีครับจับตาดูให้ดีเห็นไหมครับ มันจะกระชากขึ้น จะกระชากขึ้น นะ อย่างที่ผมบอกนะครับก่อนหน้านี้นะครับผมวิเคราะห์ให้ดูแล้วนะครับว่า มันอาจจะเป็นลงเป็นรอบสุดท้ายก่อนหน้านี้นะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันก็ นะขึ้นในรอบนี้นะครับและพฤติกรรมที่ผ่านมานะครับมันขึ้นต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเราต้องได้จังหวะที่มันต่ำที่สุดเราค่อย order buy นะครับ order buy นะครับต่อไปจากนี้ไปเราจะใช้เทคนิคเครื่องบินทะยานฟ้านะครับในการพิฆาตเอาชนะ ทำกำไรนะครับ ของเราผ่านฉลุยนะครับแน่นอนครับต่อไปครับนะขึ้นมาเป็น สี่หมื่นสองพัน อ้าวนะครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้นะอย่ารอช้าครับอย่าลังเลยิงไปเลยครับยิงไปเลย นะ เพราะมันเพิ่งขึ้นมาโอกาสที่มันจะกระชากขึ้นนั้นสูงมากทีเดียวนะครับก็ต้องรู้จักประมาณตนอ่ะมาดูกัน เพราะว่าเส้นเทรนนะบ่งบอก พาราโบลิกซ่าฮะ บ่งบอกชัดเจนโมเมนตัมของ เอ็ม เอ ดี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับหรือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับบ่งบอกชัดเจนลิ้นจระเข้ อาร์ เอส ไอ ก็บ่งบอกชัดเจนว่าแนวโน้มนะครับขาขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องเดินตามระบบแบบนี้นะครับไม่ต้องลังเลสงสัยถ้าเกิดองค์ประกอบทั้งมวลนะ สามสี่จุดที่ผมบอกนี้นะครับมันเป็นองค์ประกอบที่ไปในทิศทางเดียวกัน ท่านก็สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับก็ได้เหมือนเดิมนะครับมาดูกันครับ เห็นไหมครับ อ้าวต่อไปครับ มันขึ้นถ้าลักษณะแบบนี้จะลงแล้วนะครับขึ้นไม่นานนะครับทีนี้เราจะรอช้าอยู่ใหญ่นะครับยิงครับยิงนะครับโอกาสที่มันจะกระชากลงตอนท้ายๆมีครับสูงมากทีเดียวมาดูกันเลยครับ จะเป็นจริงอย่างที่ผมบอกไหมนะครับโอเค นะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามันเกิดหยักจระเข้อ้าปากนะครับหยักจระเข้อ้าปากเรามาดูกันว่าจะเป็นจริงหรือไม่นะครับรอบที่แล้วนะครับ นะมันจะกระชากลง กระชากลงมา กระชากลงมาครับกระชากลงมาอีกนิดเดียวครับ อ่า กระชากลงมาครับกระชากลงมาครับกระชากลงมาอีกครับกระชากลงมาอีกครับนิดเดียวครับกระชากลงมาอีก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 ครับกระชากลงมาอีกกระชากลงมาอีกเห็นไหมเป๊ะเลยครับอ่า กระชากลงมา ได้ไหมครับ อ่าเห็นไหมครับยังได้เนาะเอาละครับทีนี้มันจะขึ้นนะครับจะขึ้นครับพอลงมาลักษณะแบบนี้ เห็นโมเมนตัม เอ็ม เอ ซี ดี นะครับลงไม่ลึกแล้วก็เส้นเทรนบ่งบอกชัดเจนว่ามันจะขึ้นแล้วก็ตัวค้ำยัน สัญลักษณ์เครื่องบินทะยานฟ้าพาราโบลิกซ่าบ่งบอกชัดเจนว่ามันจะดีดขึ้นนะครับดังนั้นเราต้องรีบ order buy นะครับรีบ order buy สังเกตนะครับ นะเราสังเกตเห็นลักษณะแบบนี้ สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ